ก็จะได้ปล่อยแล้ว นกเขา น่าจะประมาณสักเดือน หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็มันจะมีนกเขาข้างนอก ก็มาหากิน ก็เอากรงนกเนี่ยไว้ข้างนอก ก็จะได้ทำความรู้จักกัน พอปล่อยไปแล้วก็น่าจะไปด้วยกันได้ นกตัวนี้ก็มาแวะเวียนอยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกัน และช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย ก็กะว่าจะรอให้ฝนซาแล้วค่อยปล่อย แต่ดูแล้วก็อาจจะรีบปล่อยเลย นกก็อยากออกเต็มทนแล้ว ก็น่าจะไปด้วยกัน โอเคครับ คงได้ปล่อยเร็วๆนี้ละ ก็ดีใจที่น้องรอด